ตลาดศรีเมืองเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการสมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไทย ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนำเสนอข้อมูลการบริหารงานของตลาด และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดศรีเมืองได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการสมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไทย ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนำเสนอข้อมูลการบริหารงานตลาดและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยมีนายภาคินศรีสันพางกรรมการผู้จัดการตลาดศรีเมือง ในฐานะเจ้าภาพจัดประชุมกล่าวต้อนรับคณะกรรมการสมาคม ที่เดินทางมาประชุมณห้องประชุมชั้น สาม บริษัทแอโกคอมเมิร์ซกรุ๊ปจำกัดตลาดศรีเมือง มีนางวีนาศรีสันพางประธานที่ปรึกษาตลาดศรีเมือง นายกิตรังสิเสนาณอยุธยา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการตลาดศรีเมือง และอุปนายกสมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไทยนายปริญญาธรรมวัฒนะนายกสมาคมตลาดสดไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมตลาดสดไทย คณะกรรมการสมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไทย เจ้าของและผู้แทนจากตลาดสด ตลาดกลางเข้าร่วมประชุมสัญจรสมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไทย ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีตลาดศรีเมืองเป็นเจ้าภาพจัดประชุมระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอกาสนี้ที่ประชุมได้มีการแนะนำเจ้าของและผู้บริหารใหม่จากตลาดเจริญศรี สองพันยี่สิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานี การรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา และกำหนดจัดประชุมใหญ่สามัญสมาชิกสมาคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภาคินศรีสันพังกรรมการผู้จัดการตลาดศรีเมืองกล่าวว่า จังหวัดราชบุรีหรือราชินีแห่งภาคตะวันตก เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับกรุงเทพ มีผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญหลายอย่าง และที่สำคัญเป็นจังหวัดที่ตั้งของตลาดศรีเมือง ซึ่งถือว่าอยู่ในภาคตะวันตกของประเทศไทย มีลุ่มน้ำแม่กลองเป็นลุ่มน้ำหลักไหลผ่านสามจังหวัด ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี และจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพื้นที่ในการปลูกพืชสวนที่ดี โดยมีปริมาณผลผลิตประมาณวันละ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตันต่อวัน ซึ่งตลาดศรีเมืองเป็นที่รวบรวมผักผลไม้ของสามจังหวัดนี้ มีปริมาณผลผลิตของเกษตรกรเข้าสู่ตลาดวันละประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ตันต่อวัน และสินค้าเหล่านี้ยังกระจายลงสู่ภาคใต้เป็นหลัก และจากผลของภูมิศาสตร์และรสนิยม ทำให้ตลาดศรีเมืองสามารถส่งสินค้าที่เป็นผลผลิต พืช ผักไปสู่ภาคใต้ ตลอดจนประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ และรัฐตะนาวศรีของประเทศเมียนมา ประมาณ หกพัน ตันถึง เจ็ดพัน ตันต่อวัน ทั้งนี้ตลาดศรีเมืองหรือตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดราชบุรี ก่อตั้งขึ้นประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยนายนภินทรศรีสันพังกรรมการผู้จัดการบริษัทแอคโกคอมเมิร์ซกรุ๊ปจำกัดตลาดศรีเมืองในขณะนั้น ได้ซื้อที่ดินจำนวน ยี่สิบเจ็ด ไร่ พัฒนาเป็นตลาดค้าส่งพืชผลทางการเกษตร ได้รับการส่งเสริมจากจังหวัดราชบุรี สำนักงานการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ และสำนักงานเกษตรจังหวัด ให้เป็นตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดราชบุรี โดยเป็นตลาดกลางแห่งที่ สิบเก้า ของประเทศไทย ปัจจุบันบริษัทแอคโกคอมเมอร์สกรุ๊ปจำกัดตลาดศรีเมืองได้ขยายพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ มีการก่อสร้างอาคารหลังใหม่เพื่อขยายพื้นที่ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการอีกเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ที่ประชุมยังมีการนำเสนอรายละเอียดการดำเนินงานต่างๆของตลาดศรีเมือง การจัดเก็บค่าระวางสินค้า การดำเนินงานเรื่องของพลังงานสะอาดที่ตลาดศรีเมือง เริ่มจัดทำโครงการพลังงานสะอาด โดยมีการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปบนหลังคาเพื่อช่วยลดมลภาวะและลดค่าใช้จ่ายของบริษัท พร้อมเงื่อนไขการลงทุนสำหรับตลาดที่สนใจ โดยบริษัท เอส พี พี เอ็ม จำกัด ในช่วงสุดท้ายนายภาคินศรีสันพังกรรมการผู้จัดการตลาดศรีเมือง ยังได้นำคณะนั่งรถรางเยี่ยมชมตลาดศรีเมืองตามอาคารต่างๆ เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของตลาดและการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน ในปัจจุบันตลาดศรีเมืองมีพื้นที่ค้าขายอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไร่ แบ่งเป็นอาคารต่างๆ ทั้งอาคารตลาดสด อาคารค้าส่งผลไม้ อาคารค้าส่งผัก และอาคารอื่นๆ รวม สิบแปด อาคาร รวมทั้งยังมีอาคารพาณิชย์จำนวนกว่า หนึ่งร้อย ห้อง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาปรับปรุงระบบการให้บริการในรูปแบบที่ทันสมัยและสะดวกรวดเร็ว ทำให้เกษตรกรนิยมนำสินค้าเข้ามาขายในตลาดศรีเมือง ซึ่งเกษตรกรสามารถขายส่งให้กับพ่อค้าคนกลาง หรือผู้รวบรวมที่นำไปค้าขายในจังหวัดภาคใต้ และที่สำคัญที่สุด นโยบายอาหารปลอดภัยของตลาดศรีเมือง จากวิสัยทัศน์ของนายนภินทรศรีสันพางที่ได้วางไว้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำให้ผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดศรีเมือง มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค